โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับสมาชิกหลายคนที่มาในกิจกรรมวันนี้นะครับล่องเรือสำราญริเวอร์ไซด์และมีคนหนึ่งครับผู้นำของเราครับเป็นสาวสวยร่างน่ารักเลยทีเดียวนะฮะเธอเองเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยผมรู้สึกประทับใจมากนะครับ แล้วก็ไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ก่อน และไม่เคยลงมาที่นี่มาก่อนเลย วันนี้กับทีม First Success คุณฝนรู้สึกยังไงบ้างกับที่ได้มาร่วมงานกับเราและกิจกรรมวันนี้ครับผม
ต้องขอขอบคุณทีม First Success พี่เฟิร์สกับพี่ CEO มาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม
น้องฝน ได้มีโอกาสมาล่องเรือเจ้าพระยาครั้งแรก รู้สึกประทับใจมาก อยู่ถูกทีมทำงานอย่างมีความสุข
Yes
ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ
yeah เคยคิดอยากจะมาแบบไหนไหมหรือว่าเคยแบบเห็นไหมไม่ได้มา
เคยแต่เห็นเขาไปเที่ยวกันค่ะ
Yeah
แต่ว่าไม่มีเวลา แต่ตอนนี้มีเวลาแล้ว
yeah
เหลืออย่างเดียว เหลือมันนี่ค่ะ
เราต้องทำกับ First Success
ค่ะ
Success More
ใช่
และอีก 3 เดือนข้างหน้าเราจะมาอีกมาด้วยกันไหมครับ
มาค่ะ
และไม่มาคนเดียวแน่นอน
มากับทีมค่ะ
เพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยคุณสมบัติก็คือสร้างผู้นำขึ้น Bronze Silver Gold เราก็จะมากันทั้งทีมเลยดีไหมครับ
ดีมากค่ะ
โอเคกับ First Success โอเค เย้